เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า คนที่ชั้นล่าง เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อ ทีเพิ่งได้งานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ชีวิตตอนแรกก็วุ่นวาย ตามประสาคนต่างจังหวัดที่ยังปรับตัวไม่ทัน ไหนจะรถติด ค่าใช้จ่ายที่สูง และค่าห้องเช่าที่แพงจนน่าใจหาย โชคดีที่มีรุ่นพี่ในที่ทำงานแนะนำหอพักเก่าๆแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลจากตัวเมืองพอสมควร แต่มีราคาที่ถูกมากเมื่อเทียบกับสภาพห้อง แถมยังได้อยู่ชั้นบนสุดซึ่งมีแค่ห้องเดียว ผมจึงตัดสินใจไม่ลังเล หอพักนั้นตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยวๆ ที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากบ้านไม้เก่า กับโรงงานร้าง ตัวอาคารสูง 4 ชั้นและมีห้องพักรวมทั้งหมดแค่ 8 ห้องเท่านั้น ผมได้อยู่ที่ห้องชั้นบนสุดและเป็นห้องเดียวของชั้น 4 ไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่มีใครเดินผ่าน ไม่มีเสียงรบกวน ผมนึกดีใจและคิดว่าเป็นโชคดีของผม ที่ได้อยู่คนเดียวเงียบๆ แบบคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย แต่ผมไม่รู้เลยว่า ห้องพักที่ว่านั้นจะนำมาซึ่งเสียงบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นตอนช่วงแรกที่ย้ายเข้า ตอนแรกทุกอย่างปกติดี ผมไม่เจออะไรแปลกๆ แต่ก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เช่น ทางเดินชั้น 4 มักจะมืดเร็วเป็นพิเศษ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ค่อยมีช่องแสงก็ได้ นั่นเป็นความคิดของผม แต่ก็มีสิ่งอื่นอีกที่ไม่น่าจะเป็นได้ เช่น ไฟมักจะกระพริบ ทั้งๆที่ช่างไฟเพิ่งมาซ่อมไป และบันไดก็มีกลิ่นอับแปลกๆ เป็นกลิ่นที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน ว่าเป็นกลิ่นคล้ายอะไร ทั้งที่ชั้นอื่นไม่มี คืนหนึ่งหลังเลิกงาน ผมกลับมาถึงที่ห้อง ก็เวลาราวๆเที่ยงคืนแล้ว ขณะกำลังจะไขกุญแจเข้าห้อง ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากชั้นล่าง มันเป็นเสียงลากของแข็งๆ แบบคลืดๆไปมา เสียงดังพอสมควร เหมือนมีใครลากของหนักๆอยู่ใต้ห้องของผม ตอนแรกผมไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าที่หอยังมีห้องว่าง ผมเลยคิดว่าอาจมีใครเพิ่งย้ายเข้าห้องด้านล่าง แต่วันต่อมา ผมเจอแม่บ้านในตอนเช้า จึงถามว่า ห้องข้างล่างผม มีใครย้ายเข้าเหรอครับ เสียงเหมือนเขาลากของทั้งคืนเลย แม่บ้านหยุดเช็ดกระจก แล้วเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ห้องชั้นล่างไม่มีคนอยู่ น่าจะเกือบ2 ปีแล้วมั้ง คนล่าสุดที่อยู่ อย่าเอาไปบอกใครนะ แม่บ้านกระซิบเบาๆ และเล่าว่า คนที่อยู่ชั้นล่างเขาเสียชีวิตอยู่ในห้องนั้น กว่าจะมีคนรู้มันก็หลายวันแล้ว ผมยืนนิ่ง ไม่รู้จะตอบยังไงดี แต่ในใจก็คิดว่าป้าแกน่าจะอำเพราะตอนที่พูดจบป้าแม่บ้านแกก็ยิ้มแล้วเช็ดกระจกต่อผมเลยไม่ใส่ใจมากนัก แต่พอคืนต่อมาเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงลากของแต่เป็นเสียงเหมือนคนเดินวนไปมาเสียงฝีเท้าหนักๆอยู่ใต้ห้องผม วนไปวนมาไม่หยุดราวกับกำลังหงุดหงิดหรืออะไรบางอย่าง บางช่วงก็ได้ยินเสียงคล้ายคนกระทืบเท้าเบาๆผมเริ่มอึดอัดและกลัวเล็กน้อยแต่ก็ไม่สนใจอะไรมากเพราะว่าเหนื่อยกับการทำงานจึงเผลอหลับไป ผมทำงานที่บริษัทได้ประมาณ2 อาทิตย์ผมก็ได้เริ่มสนิทกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนของผมมีชื่อว่าทอง ทองทำงานที่บริษัทได้1 ปีแล้วเขาไม่ค่อยสนิทกับใครหรอกจนกระทั่งผมเข้ามาในบริษัทนี่แหละไม่รู้เพราะอะไร เราสองคนถึงได้คุยกันถูกคอและสนิทกันเร็วอาจจะด้วยความชอบที่เหมือนกันด้วยละมั้ง วันหนึ่งทองก็ได้ชวนผมดูบอลซึ่งเป็นทีมโปรดของเราสองคน ผมจึงเสนอให้มาดูบอลที่ห้องผมช่วงหัวค่ำเสียงเคาะที่หน้าห้องก็ดังขึ้นพอเปิดประตูก็เห็นไอ้ทองมาพร้อมกับเครื่องดื่มเราสองคนนั่งดื่มไปพร้อมกับเชียร์บอลไปจนดูบอลจบทองกับผมก็ดื่มกันจนเมาผมเลยบอกให้มันค้างที่นี่พรุ่งนี้ค่อยกลับ ถ้าไปตอนนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ไอ้ทองมันก็ตอบตกลงด้วยความเมาเราสองคนก็ได้เผลอหลับตรงหน้าทีวีที่นั่งดื่มกันนี่แหละ พอรุ่งเช้าผมตื่นขึ้นมาแต่กลับไม่พบไอ้ทองผมพึมพำว่ามันจะรีบไปไหนของมันวะ รีบไปไม่เท่าไหร่แต่นี่กลับเตะของกระจุยกระจายไปหมดผมเก็บของไปแล้วก็บ่นมันไป พอเก็บของเสร็จผมกะจะโทรหาไอ้ทองซะหน่อยว่ารีบออกไปไหนแต่เช้าแต่พอโทรไปมันกลับไม่รับสายผมก็เลยคิดว่ามันคงไม่ว่างเดี๋ยวค่อยด่ามันทีหลังแล้วกัน พอวันที่ไปทำงานผมก็ไปรอมันแต่เช้าเลยกะจะด่าชุดใหญ่ซะหน่อยแต่ปรากฏว่าวันนั้นมันไม่มาทำงานซะงั้นผมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆกลัวว่าเพื่อนจะเป็นอะไรเลยกะว่าจะไปหามันในตอนเลิกงาน พอเลิกงานผมก็เดินทางไปหามันเลยเคาะที่หน้าประตูสักพัก ก่อนจะมีเสียงเปิดประตูผมไม่รอช้ารีบด่ามันก่อนเลยมึงจะรีบไปไหนของมึงวะเตะข้าวของกระจุยกระจายไปหมดก่อนไอ้ทองจะพูดว่ากูขอโทษว่าผมเลยไม่ด่ามันต่อและเดินเข้าไปในห้องพอเห็นหน้าไอ้ทองผมถึงกลับตกใจหน้าของมันซีดตัวสั่นผมเลยถามว่ามึงเป็นอะไรวะไอ้ทองไม่สบายหรอไอ้ทองนั่งลงที่เตียงแล้วตอบกลับมาว่ากูโดนผีหลอกว่ะ พอมันพูดจบ ผมก็หัวเราะออกมา แล้วพูดว่า ผีอะไรของมึง ผีบอลนะสิไม่ว่า แล้วผมก็หัวเราะใส่มัน พอหัวเราะจบผมก็มองหน้ามัน แต่มันกลับมีสีหน้าที่โกรธ น้ำตาคลอเบ้า และพูดว่า ก็ผีในห้องมึงนะสิ ห้องที่มึงอยู่ มันมีผี เป็นผีผู้หญิงแขวนคออยู่ พอได้ยินที่ไอ้ทองตอบกลับมา ผมยืนนิ่ง ตกใจกลับคำตอบของมัน ผมจึงถามมันว่า เรื่องราวมันเป็นยังไง ไอ้ทองมันก็เล่าว่า ตอนที่เราดูบอลจบ พวกเราก็หลับกันตรงที่นั่งดื่มเลย แต่พอนอนไปสักพัก ก็มีเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ เลยทำมันสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอมันลองเพ่งไปสักพัก ตาก็เริ่มปรับแสงได้ มันเห็นว่ามีเงาคล้ายผู้หญิง เดินลากเก้าอี้ไปมา มันเลยนึกว่า น่าจะเป็นแฟนผมที่เพิ่งกลับมา เลยไม่สนใจและจะนอนต่อ แต่พอกำลังจะหลับตา มันก็ต้องสะดุ้งอีกครั้ง เพราะได้ยินเสียงกระทืบเท้า มันมองไปที่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ ก็พบว่า ผู้หญิงที่เห็นนั้นกำลังห้อยตัวเองอยู่กับเพดานห้อง มันตกใจ รีบลุกออกจากห้องไป มันพูดว่า ถึงจุดนั้น มันไม่สนอะไรแล้ว วิ่งชนของกระจุยกระจายไปหมด และพอกลับถึงห้อง มันเลยเป็นไข้หนัก อย่างที่เห็นนี้แหละ พอมันเล่าจบ ผมยิ่งตกใจกว่าเดิม เพราะที่มันเล่ามานั้น ตรงกับเสียงที่ผมได้ยินทุกคืน แต่ผมก็เชื่อแบบ 50-50 เพราะว่าคืนนั้นเราดื่มกันจนเมาด้วย มันคงจะตกใจ เสียงของห้องข้างล่างหรือเปล่า ผมคิดในใจ ก็คนมันไม่เห็นอะเนอะ นอนมาตั้งไม่รู้กี่คืนแล้ว หลังจากคุยกับไอ้ทอง ถามนั่นถามนี่เสร็จ ผมก็ขอตัวกลับที่พัก ก่อนจะกลับ ไอ้ทองมันก็พูดกับผม ด้วยความเป็นห่วง ว่า มึงย้ายออกจากที่นั่นเถอะ เชื่อกู ถ้ายังหาห้องไม่ได้ มึงจะพักอยู่กับกูก่อนก็ได้ แต่ผมก็ตอบกลับมันไปว่า ไม่เป็นไรเพื่อน กูเกรงใจ แต่ถ้ากูเจอดีเมื่อไหร่ กูจะมารบกวนแน่นอน พูดจบ ผมก็หัวเราะและเดินทางกลับที่พัก และในคืนนั้นเอง ผมจึงตัดสินใจ เปิดแอปอัดเสียงในมือถือ แล้ววางไว้ก่อนนอน ตั้งใจจะเอาไปให้ไอ้ทองฟัง เผื่อว่ามันจะคิดไปเองตอนเมา แต่พอผมนอนหลับไปได้สักพัก ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้ว ผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะว่ามีเสียงลากเก้าอี้ ซึ่งครั้งนี้มันดังกว่าปกติ ผมลุกขึ้นมา มองดูไปรอบๆห้องแล้วก็เจอจริงๆครับ พอตาของผมปรับแสงได้ ก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เท้าของเธอนั้น ไม่ได้เดินอยู่บนพื้น แต่กำลังลอยอยู่ต่างหาก เธอค่อยๆเหยียบขึ้นไปบนเก้าอี้ แล้วหลังจากนั้นก็ห้อยตัวลงมาจากเพดานห้อง คล้ายคนผูกคอ และเสียงที่ผมคิดว่าเป็นคนกระทืบเท้านั้น จริงๆแล้ว มันคือเสียงของเท้า ที่ดิ้นไปกระแทกกับผนังตั้งหาก พอเห็นแบบนั้นผมไม่อยู่แล้วครับ ผมรีบคว้ากุญแจรถ แล้ววิ่งออกไปนอกห้องทันที ไม่สนว่าใครจะว่ายังไงแล้ว ตอนลงมาถึงที่ชั้นล่าง มานึกย้อนกลับไป ผมอยากจะตบตัวเองสักที เพราะว่าผมดันมองกลับขึ้นไปด้านบนห้องน่ะสิ ผมเห็นผู้หญิงคนนั้น ยืนอยู่ที่ระเบียง แล้วชี้มาที่ผมพร้อมกับทำท่า เหมือนหัวเราะชอบใจ พอเห็นอย่างนั้น ผมก็คว้ารถ แล้วรีบขับรถไปหาไอ้ทองทันที ทันทีที่ไปถึง ผมลุกลี้ลุกลน เคาะห้องไปอย่างแรง พอสักพัก ไอ้ทองก็มาเปิดประตู แล้วมันก็หัวเราะดังลั่น แล้วพูดว่า เป็นไงล่ะพ่อหนุ่ม เจอแล้วสินะ ถึงขั้น ใส่กางเกงในตัวเดียวออกมาเลย ผมพูดอะไรไม่ออก ได้แต่พยักหน้าให้มัน ไอ้ทองก็บอกให้เข้ามานั่งให้หายตกใจก่อน ผมนั่งอยู่กับมันจนถึงเช้า พอเช้าแล้วผมก็ได้ขอลางาน และขอให้ไอ้ทองไปช่วยผมย้ายของ ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะ ไปนอนข้างถนนยังดีเสียกว่า ผมพูดขึ้น ก่อนที่ไอ้ทองจะหัวเราะเสียงดัง และบอกกลับผมว่า ก็บอกแล้วไม่เชื่อ พอคุยกันจบ ไอ้ทองก็ขับรถกระบะมาช่วยขนของ ผมรีบขึ้นไปเก็บของอย่างรวดเร็ว และก่อนที่จะออกไป ผมได้โทรบอกเจ้าของหอ ว่าจะออกจากหอแล้ว เจ้าของหอก็ได้ถามว่า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ผมจึงได้เล่าเรื่องราวให้เจ้าของหอฟัง พอเจ้าของหอได้ฟัง เขาก็ตอบกลับมาเสียงสั่นๆ ว่าหรอ ถ้าจะออกก็ไม่เป็นไร แต่เงินประกันไม่คืนให้นะ ผมตอบกลับในทันทีที่เจ้าของหอพูดจบ เงินประกันอะไรนั้นผมไม่เอาคืนก็ได้ พอพูดจบผมก็กดวางสายด้วยความโมโห พอตกเย็นของวันนั้น ผมกับไอ้ทองได้ช่วยกันจัดของจนเสร็จ และคุยกันว่าบ้านที่มันเช่าอยู่ มี2 ห้อง ก็ช่วยกันหารคนละครึ่งแล้วกัน ผมก็ตอบตกลงแล้วก็ขอบคุณมัน และพอนั่งคุยกับไอ้ทองไปนั้น ผมก็นึกขึ้นได้ ว่าก่อนที่จะนอนที่หอนั้น คืนสุดท้าย ผมได้อัดเสียงไว้นี่หว่า พอนึกขึ้นได้ก็ชวนไอ้ทองมาฟังด้วยกัน พอคลิปเสียงได้เริ่มเล่นไปนั้น ในเวลาตี 1 กว่าๆก็ได้มีเสียงที่ผมได้ยินประจำ เสียงลากเก้าอี้ เสียงเท้ากระทืบ เสียงที่ได้ยินนั้น แทบจะเหมือนที่ผมได้ยินในทุกๆคืน แต่ก่อนที่คลิปจะจบ ก็ได้มีเสียงเสียงหนึ่ง ดังขึ้นมาว่า เสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างล่างหรอก ผมรู้สึกขนลุกวาบ แล้วเสียงนั้นพูดต่อเบาๆ อยู่ข้างบน อยู่ตรงเพดานของแก เมื่อฟังจบ ผมไม่รอฟังต่อและรีบลบคลิปทิ้งทันที ผมสองคนหันหน้ามองกัน แล้วไอ้ทองก็พูดประโยคสั้นๆว่า มึงอยู่ไปได้ยังไงวะ หลังจากนั้นอีกไม่กี่อาทิตย์ ผมก็ได้รู้ความจริงว่า ห้องชั้นบนสุดนั้น เคยเป็นห้องของลูกสาวเจ้าของหอพัก เธออกหัก บวกกับเป็นโรคซึมเศร้า ด้วยความเสียใจ เธอจึงแขวนคอตัวเองอยู่ในห้องนั้น ส่วนห้องชั้นล่าง ที่ป้าแม่บ้านเล่าให้ฟังนั้น ก็มีคนเสียชีวิตเหมือนกัน คนแถวนั้นเล่าให้ฟังว่า ผู้ชายคนนั้นหัวใจวาย แต่ก็มีบางคนเล่าว่า เขาโดนผีลูกเจ้าของหอหลอก จนตกใจตาย และหลังจากเจอเรื่องราวนั้นมา ตัวของผมก็มักจะได้ยินเสียงแว่วมาตลอด ตอนที่นอนนั้นจะมีเสียงพูดว่า ฉันอยู่นี่